โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกันเดี๋ยวสำหรับไลฟ์นะครับ เอ่อซึ่งเป็น เอ่อลง YouTube นะครับ อันนี้ผมก็จะทำการเอ่ออัดวิดีโอลง YouTube ด้วยนะครับ ก็จะเป็นส่วนส่วนหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็พอดีเพิ่มอุปกรณ์ใหม่เข้ามานะครับ ในวันนี้นะครับจะมาคุยเรื่อง ความเสี่ยงแล้วก็ตัวอย่างนะครับของการลงทุน ใน รูปแบบของการเอ่อต่างต่างประเทศว่ามีความเสี่ยงเรื่องอะไรบ้างบางคนก็ไม่รู้ว่าจะเลือกหุ้นยังไง อันนี้ก็มาเล่าความเสี่ยงให้ฟัง ว่าการลงทุนไปนั้นมัน มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างทางการลงทุนของเราเนี่ยแล้วเราจะจำกัดข้อผิดพลาดการเลือกบริษัท นะครับ ที่จะไปลงทุนนี้ได้ยังไง อันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟัง อันนี้จะเป็นหัวข้อในส่วนของ เรื่องของ เอ่อตัวบริษัทนะครับ ความจริงเนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นของเมืองนอกมันจะมีความเสี่ยงอยู่สองอย่างก็คือว่าหนึ่งคือเรื่องหลักๆเลยคือเรื่องบริษัทที่จะไปลงทุนนะครับ เราไม่รู้ว่าบริษัทนั้นมัน เป็นยังไงเราไม่เคยสัมผัสผลิตภัณฑ์เขาเราไม่เคยที่จะบอกว่า ไป ดูหรือไปตรวจสอบกิจการเขาจริงๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเสี่ยงทางด้านนึงและความเสี่ยงด้านที่สองก็คือเรื่องค่าเงินนะครับ ถ้าเราสมมติว่าเราไปลงทุนประเทศแล้วค่าเงินมันอ่อนอ่อนในตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็พอ convert กลับมาเป็นเงิน ไทยบาทเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบได้นะครับ อย่างเช่น เอ่อมันก็มีเหตุการณ์อย่างเช่นตอน เอ่อถ้านับจากตอนต้นปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครไปลงทุนหุ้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 นอังกฤษในตลาดหุ้นอังกฤษเลย ซึ่งเป็นฟุตซี่นะครับ เอ่อฟุตซี่ร้อยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วถ้าไปลงทุนเสร็จแล้วอาจจะได้ผลตอบแทน return มาเนี่ยสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์สมมตินะครับ ก็ เอ่อแต่พอ convert กลับเป็นหนี้เงินไทยเนี่ยปรากฏว่าลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับ อาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าก็ได้ อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับทั้งเรื่องตัวบริษัทด้วยเรื่องค่าเงินด้วย วันนี้จะมาดูเกี่ยวกับตัวอย่างของบริษัท แล้วก็มาเล่าเรื่องของบริษัทบางบริษัทที่บอกว่า แบบว่า เจ็บปวดมากๆสำหรับนักลงทุนนะครับ อันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังวันนี้ก็มีทั้งหมด ห้าถึงหก เรื่องบริษัทที่จะมาเล่าเล่าเล่าให้ฟังว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมแบบนักลงทุนถึงเจ็บปวดมันมีอะไรมันซ่อนอะไรไว้อยู่ข้างในทำไมแบบว่า เราเองเนี่ยมันจะมีวิธีการสังเกตหรือว่ายังไงก็มาเล่าให้ฟังนะครับ รวมถึงข่าวสารนะครับของ เอ่อการลงทุนนะครับ แล้วก็กลยุทธ์การลงทุนที่จะเอานำมาฝากนะครับ ในฉบับส่วนตัวของผมเป็นความคิดเห็นของผมนะครับ คือไม่ได้ชี้นำหรืออะไร แต่ว่ามาเล่าเป็นไกลๆว่าเออผมคิดอย่างนี้ เพราะว่าผมมีแนวคิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังวันนี้ อันแรกเลยก็คือว่า เอ่อ ตัวธุรกิจนะครับ เขาเรียกว่ารวมกลโกงแห่งโลกแห่งโลกธุรกิจนะครับ มันจะมีถ้าใครได้ ได้ยินมันจะมีบริษัทที่แบบว่า เอ่อบริษัทแรกนะครับ ชื่อว่า Wirecard นะครับ คืออันเนี้ยมันจะเป็นการ บริษัทที่อยู่ในประเทศเอ่อเยอะของเยอรมันเป็นธุรกิจรับชำระเงินที่เติบโตนี่รวดเร็วมากจนแบบ เอ่อใหญ่กว่า ตัว Market Cap เนี่ยใหญ่กว่าตัว Deutsche Bank ด้วยนะครับ ทีนี้เนี่ย เอ่อตอนตอนจับได้นะครับก็คือ มีการตกตกแต่งทางด้านบัญชีเงินสดที่บริษัทอ้างว่ามีประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านอ่ะมันไม่มีอยู่จริงก็ทำให้มูลค่าบริษัทหายไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังออกข่าวนะครับราคาหุ้นก็ตกมาทีเนี้ยคือตัว Wirecard จริงๆเนี่ยเอ่อการตกแต่งที่บัญชีเนี่ยมันก็เกิดจากว่า เอ่อ ไอการตกแต่งทางด้านบัญชีเนี่ยมันไม่มีจะบอกว่ายังไงดีคือบางครั้งเนี่ยผู้ตรวจสอบบัญชีเองอ่ะก็ไม่สามารถที่จะระบุได้นะครับ คือ บางบางบริษัทซึ่งอย่างเช่นบริษัทเทสลาหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมไม่ได้มั่นใจ ไม่ได้ไปลงทุนอะไรเงี้ยคือเนื่องจากว่าเนื่องจากว่ามันเป็นบริษัทที่แบบว่า มันจะคือผมก็กลัวว่าบริษัทนี้มันเพิ่งเปิดใหม่นะมันเพิ่งเปิดไม่กี่ปียอดขายก็ไม่โตแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้มั่นใจว่าเทรนด์ อี วี จะมาหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยครับซึ่งช่วงแรกๆมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็พอสุดท้ายเนี่ย ก็ ในส่วนตัวผมเองผมก็ยอมตกลงไปนะครับคือไม่ไม่ไม่สามารถที่ take risk หรือว่าหรือความเสี่ยงได้คือผมกลัวว่าวันวันหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นคือยอดขายไม่เป็นไปตามเป้าหรือว่ามันมีอุปสรรคหรือว่า ตัวการรายการผลิตของ อี วี เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องต้นทุนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกดลงไปได้ไม่สามารถดันราคาลงไปแบบ ให้มันถูกๆได้จนคนระดับทั่วไปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะซื้อได้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตัว อี วี เนี่ยในช่วงที่ออกมาแรกๆของ Tesla ครับมันจะมี มันจะออกมาสำหรับคนที่ค่อนข้างที่จะกระเป๋าหนักสักนิดนึงนะครับมันจะเป็นโมเดล X แล้วก็แล้วก็โมเดล S ที่ออกมาในรุ่นแรกแรกๆประมาณราคาเนี่ยน่าจะอยู่ราวประมาณสัก ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยราคาเนี่ยมันจะอยู่ราวๆประมาณแบบ หลักห้าล้านขึ้นนะครับซึ่งมันก็ต้องมีคนกระเป๋าหนักสักนิดนึงอ่ะถึงมันถึงจะจ่ายได้นะครับแต่ว่า โมเดลที่เป็นโมเดลสามที่ออกมาเนี่ยนะครับราคามันก็ drop ลงมาเหลือล้านกว่าบาทนะครับถ้าถ้าตีเป็นเงินไทยแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าบวกภาษีศุลกากรบ้านบ้านเราเนี่ยมันทำมันจะ ราคามันจะเป็นประมาณไหนอันนี้ก็ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าราคาที่ผมทราบมามันเป็น มูลค่าที่เข้าขายในตลาดของสหรัฐอเมริกานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จาก Wirecard ก็มาเรื่อง Luckin Coffee Luckin Coffee นะครับ Luckin Coffee เนี่ยก็คือแบบว่ามันเป็น chain เอ่อที่กาแฟที่เอานะเอาเทคโนโลยีมามามาช่วยแล้วก็บอกว่าเป็น เป็นสตาร์ทอัพเป็นยูนิคอร์นที่เติบโตเร็วมาก ซึ่งแบบว่า แบบว่าคนก็แบบ เออขนานนามว่ามันมันจะเป็นสตาร์บัคตัวใหม่ เพราะว่ามันขยายสาขาเร็วมากในเมืองจีนนะครับในเมืองจีน ซึ่งในส่วนของของตรงเนี้ยพอ ตอนตอนแรกเนี่ยหุ้นเนี่ยมันเคยราคาเนี่ยไปถึงนี่ห้าสิบเหรียญนะครับ ตอนนี้ก็อยู่สองเหรียญแล้วนะครับ ที่ผมไป search มานะครับ ทีเนี้ยมันถูกจับได้เพราะว่าก็ตกแต่งบัญชีนี่อีกแล้วนะครับ ตกแต่งยอดขายว่ายอดขายเนี่ย มีผู้บริหารเนี่ยได้ตกแต่งยอดขายนะครับว่า ว่ายอดขายโตเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นเป็นการขยายสาขานี่นู่นนี่นั่นนะครับจนทำให้พอตกพอถูกจับได้เนี่ยมูลค่าบริษัทหรือ Market Cap ก็หายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายในวันเดียว เนื่องจากไปตกแต่งทางยอดขายของทางบัญชีนะครับ บริษัทที่สามนะครับก็จะเป็น WeWork นะครับก็เป็นบริษัทอีกแล้วแหละที่เป็นสตาร์ทอัพเป็นยูนิคอร์นนะครับซึ่ง ไอ พี ซึ่งแบบว่า เออเขาก็พยายามที่จะ คือบริษัท WeWork จริงๆแล้วแล้วเนี่ยตัวบริษัทได้รับการ back up จากบริษัทที่เป็น เอ่อที่เป็น SoftBank นะครับที่ชื่อว่า SoftBank จากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็มาซาโยชิซังก็ไปลงทุน กับเขาด้วยแล้วก็เขาบอกว่าเป็นความหวังเลยอ่ะคือ WeWork จะ ไอ พี โอ ได้นะครับทีนี้เนี่ยก่อนที่จะ ไอ พี โอ ได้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 เนี่ยมันมีปัญหาก็คือว่าบริษัทยังขาดทุนอยู่แล้วจะ ไอ พี โอ มันได้ยังไงนะครับถึง ไอ พี โอ ไปก็ไม่มีคนซื้อเพราะว่ามันขาดทุนอยู่นะครับก็คือมัน ทีนี้เนี่ยเรื่องมันมาแดงตรงที่ว่าบริษัทมันขาดทุนหนักมากแล้วก็มีสิ่งผิดปกติหลายอย่างเช่นเจ้าของ เอาพื้นที่ ที่บริษัทเช่าส่วนใหญ่เนี่ย ก็คือ เจ้าของพื้นที่ที่บริษัทไปเช่าส่วนใหญ่ก็เป็นของ ซี อี โอ เองนะครับทั้งปล่อยเงินกู้ให้ ซี อี โอ ไปใช้ส่วนตัวสุดท้ายมูลค่าบริษัทก็หายไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่สามารถที่จะเข้า ไอ พี โอ ได้แล้วก็ พอสุดท้ายเนี่ยพอมันจับได้ไม่เข้าเข้า ไอ พี โอ ได้ มีหนำซ้ำยังถูก ตัว ซี อี โอ ของบริษัทเนี่ยก็ประกาศนะครับว่าจะยื่นล้มละลายแต่ว่า มาซาโยชิซังเขาก็ลงทุนไปเยอะแล้วเขาก็พยายาม ที่จะไปเข้าไปบริหารเข้าไปจัดการไม่ให้มันล้มเพราะว่าถ้าล้มไปไปเนี่ยเงินทุนที่ฉันลงไปก็หายไปด้วยคือเขาก็การที่คุณมาซาโยชิซังที่อยู่ในซอฟต์แบงก์เนี่ยนะครับ เอ่อไปลงทุนบริษัทนี่นี่นู่นนี่นั่นเขาก็จะคิดว่ามันอาจจะเหมือนอาลีบาบาหรือเปล่าหรือว่าเหมือนบริษัทบางบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพตอนแรกๆหรือเปล่าแล้วที่ไปลงทุนแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันเติบโตนี่ขึ้นมาได้แล้วเติบโตเยอะมากก็สามารถที่จะ ให้ portfolio เนี่ยของ SoftBank หรือของตัวของมาซาโยชิซังเองเนี่ยเขาเติบโตได้นะครับแต่ว่า WeWork เป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อเขาก็ เอ่อค่อนข้างที่จะ เอ่ แบบว่ามันเป็นความผิดพลาดนี่ของเขาเขาเขาเลยอันนี้เขาก็ยอมรับนะครับ ทีนี้ เอ่อมันจะมีสัตว์ชื่ออันนี้ผมไม่รู้ว่าออกชื่อถูกนะครับเอ่อชื่อ Theranos นะครับ อ่า ตัว ตัว ตัวบริษัทนี้นะครับก็เป็นยูนิคอร์นประมาณมูลค่าสามแสนล้านเหรียญ สามแสนล้านบาทนะครับไม่ใช่สามแสนล้านเหรียญนะครับเอ่อที่คิดค้นวิจัยการวิจัยโรคที่แม่นยำนะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าเอ่อโดยใช้แค่ตัวอย่างเลือดหยดสองหยดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันก็บอกว่าให้หยดสองหยดนี่แหละ นะครับภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วว่าเป็นโรคอะไร อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อได้รับ เอ่อความ น่าเชื่อถือนะครับก็มีผลงานวิจัยมีอะไรนะครับก็ได้รับเงินทุนมาสนับสนุนเยอะแยะนี่มากมายจาก Venture Capital หลายๆที่นะครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็โดนจับได้อีกนะครับว่าไอ้ผล ที่เอามา ผลวิจัยที่เอามาให้ดูเนี่ยมันมีความยังมีความคลาดเคลื่อนสูงนะครับแล้วก็ยังตัว ซี อี โอ เองก็ยังโดน การฉ้อโกงอีกนะครับ ทำให้ส่วนบริษัทเนี่ยก็ถูกปรับมูลค่าเนี่ยที่เป็นแบบ สามแสนล้านบาทเนี่ยเหลือศูนย์บาทภายในช่วงพริบตาเพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่มีอยู่จริงมันเชื่อถือไม่ได้อะไรอะไรสักอย่างเลยนะครับอันนี้แล้วก็ยังมีอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทล่าสุดนะครับที่แบบว่าเป็นกลโกงของธุรกิจเลยนั่นคือบริษัท Kingsgo นะครับ Kingsgo บริษัท Kingsgo เนี่ยมัน ถูกจับได้ว่า ใช้ทองคำปลอมนะครับมาค้ำประกันนะครับบริษัทนี้จดทะเบียนอยู่ในอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐเป็นบริษัทจีนนะครับ ก็ อันนี้คือ Kingsgo เนี่ยเป็นผู้ผู้ผลิตเครื่องประดับทองคำเช่นแหวนสร้อยคอนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะครับซึ่งมันก็แบบพอบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศจีนทุกคนก็จะโอ้ยมันใหญ่มากมัน market cap มันต้องดีมันต้อง แบบเป็นที่แบบ เอ่อกำลังซื้อคนจีนก็เยอะใช่ไหมครับมันประชากรคนจีนก็เยอะเนี่ยน่าจะขายได้ดียอดขายนี่ได้ดีแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็คือ บริษัท Kingo เนี่ยเขาได้นำทองคำแปดสิบสามตันมาเป็นสินทรัพย์ค้ำประกันเพื่อขอสินเชื่อมูลค่าราวๆ แปดจุด แปด หมื่นล้านบาทนะครับผู้ที่จับทุจริตได้ครั้งนี้ก็คือเป็นเจ้าหนี้ของเขาเองเองนะครับเขานำทองคำไปตรวจสอบแล้วก็ถูกพบว่าทองคำที่นำประกันจริงแล้วเป็นทองแดงเคลือบทอง นะครับเป็นทองแดงที่เคลือบทองทองแดงนะครับเคลือบทองก็คือพูดง่ายๆอ่ะเหมือนเอาโลหะอะไรไม่รู้ที่เป็นทองทองแดงมาชุบทองแล้วก็ออกบอกว่าเนี่ยเป็นทอง ครับ ก็ทีนี้หากคิงโคผิดจริงตามข้อตามข้อกล่าวหาของเจ้าหนี้แล้วเนี่ยนะครับทองปลอมครั้งนี้ก็จะเป็นหนึ่งในธุรกิจ เอ่อการธุรเป็นธุรกิจที่ทุจริตเกี่ยวกับทองคำที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนเลยนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า Kingo เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัท หลายบริษัทในสัญชาติจีนที่จดอยู่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาซึ่งก็เป็น NASDAQ นะครับ ไม่ไม่ว่ากรณีการขายทองปลอมของบริษัท เอ่อ ไม่ไม่ว่าจะเป็นการ คือมันจะมียอดขายปลอมด้วยนะครับคือมันเหมือนกับว่าในช่วงทุจริตที่การเกิด ข่าวทุจริตที่ที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ เอ่อมันจะมีการเกี่ยวข้องกับการรายงานยอดขายปลอมของ Luckin Coffee ที่จีนด้วย นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีหลายบริษัทที่แบบว่าอยู่ในอยู่ระหว่างการตรวจสอบที่เป็นบริษัทจีนได้แต่ว่าจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็มีคนไปลงทุนอะไรเงี้ยมีนักลงทุนทั้ง สหรัฐเองทั้งทั่วโลกเองก็ไปลงทุนนะครับทีนี้พอมีข่าวที่ทุจริตขึ้นมาราคาหุ้นก็ร่วงทันที สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับตัว King Toy เนี่ยมีมูลค่านะครับที่แบบว่าแต่จากแต่ก่อนแบบมูลค่าเยอะมากนะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่สองร้อยล้านบาทเท่านั้นเองซึ่งมันน้อยมากนะครับ แล้วก็คนก็ไม่เชื่อมั่นในบริษัทแล้วเรื่องนี้ก็เป็นอีก ความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญนะครับที่ย้ำเตือนว่าการกำกับดูแลนะครับของตลาดหุ้นสหรัฐเอง แล้วก็การระมัดระวังของนักลงทุนเองเนี่ยต้องมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น นะครับสำหรับบริษัทต่างชาติที่จะเข้ามาจดทะเบียน ในตลาดหุ้นนะครับโดยเฉพาะบริษัทที่เป็นจากจีนนี้ก็แบบว่า จีนเนี่ยก็ผมคิดว่า มันมี หลายบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ใน NASDAQ นะครับแล้วก็ มีการ ระดมทุนแล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยบางบริษัทก็ โกงอ่ะพูดง่ายๆนะครับมีการตกแต่งบัญชีตกแต่งยอดขายนะครับมีข่าวนี่อื้อฉาวขึ้นมาแล้วก็บริษัทก็ มีมูลค่าที่ลดลงนะครับแล้วก็นักลงทุนก็เสียหายไปก็ค่อนข้างเยอะอันนี้ก็เป็น หลักๆเลยนะครับเป็นสาเหตุหลักๆอีกสาเหตุหนึ่งเลยที่การไปลงทุนหุ้นในตลาดสหรัฐเนี่ยอเมริกาก็ต้องดูให้ดีส่วนใหญ่นะครับถ้าผมจะลงทุนผมก็จะลงทุนพวก Apple Facebook หรือ หรือพวก Google หรืออะไรพวกนี้แต่ว่าก็ต้องซื้อในมูลค่าที่เหมาะสมนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่เราก็บอกไม่ได้หรอกว่ามูลค่าเหมาะสมคือตรงไหนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่ายอมซื้อแพงสักนิดหน่อย แล้วก็ สบายใจดีกว่าไปซื้อของมูลค่าที่มันถูกแล้วก็ลุ้นว่า growth มันจะสูงๆแล้วเสร็จแล้วเนี่ย growth มันไม่สูงแล้วเนี่ย ก็ทำให้ เราเองก็เจ็บหนักได้เพราะว่าจริงๆเนี่ย Luckin Coffee เนี่ย ผมก็มีความเชื่อมั่นมีอยู่ช่วงหนึ่งว่าผมก็อยากจะซื้อนี่เหมือนกันแต่ว่า เอ้ยขอ ตอนนั้นคือเหมือนติดอะไรสักอย่างนึงขอดูงบแล้วเหมือนกับว่าผมดูงบแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่ผมก็เลยยังไม่ได้ซื้อนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ ไฮไลท์ของหัวข้อหลักของวันนี้ก็ มีเท่านี้นะครับส่วนข่าวด้านการลงทุนก็จะมีข่าวการลงทุนเกี่ยวกับ ตัวของ เอ่อ ที เอ็ม บี Eastspring นะครับ อันนี้ก็ต่อเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ เอ่อ ที เอ็ม บี Eastspring เนี่ยเขามันยังมีกองทุนใช่ไหมที่เขาปิดไปสี่กอง สี่กองทุน นะครับ ซึ่งกองทุนเนี่ยนะครับก็ เป็นผลพวงมาจากว่าตราสารหนี้ระยะสั้นนะครับ แล้วก็ตราสารหนี้ระยะกลางถึงระยะยาวแบบว่า นักลงทุนไม่เชื่อมั่น แล้วก็นักลงทุนต้องการถือเงินสด ก็เลยเกิดการแห่ขายไปจนกองทุนเองก็ต้องปิดไปนะครับ สี่กองทุนได้แก่ เอ่อของอย่างของเอ่อกองกองทุนมีทั้งหมดสี่กองนะครับ ก็คือ ตัวธนพัฒน์ธนไพศาลธนเพิ่มพูนและธนไพบูลย์นะครับ ซึ่งสี่กองเนี่ยนะครับมีการคืนเงินลงทุนให้กับผู้ถือหน่วยไปแล้ว แต่ว่าทีนี้เนี่ย ด้วยเนื่องจากว่า เอ่อการจะเอาเงินมาคืนให้ผู้ถือถือหน่วยทั้งหมดหลังจากปิดกองไปแล้วเนี่ยยังไม่สามารถดำเนินการได้นะครับ ยังมีเหตุผลหลายหลายประการเขาก็เลยขอขยายระยะเวลาการจ่ายคืนผู้ถือหน่วยลงทุนไปอีกเก้าสิบวันนะครับ ไปอีกเก้าสิบวันเลยก็ถือว่าประมาณที่สามเดือนก็ถือว่านานกันเพราะว่าเขาคือจริงๆแล้วแล้วเนี่ยกองทุนหลายๆกองเนี่ยที่ถูกปิดไปเพราะว่ามีการแห่ขายกันเยอะมากเนี่ยไม่ใช่ว่าผู้ไม่ใช่พอขายปิดกองเสร็จแล้วปุ๊บทุกคนจะได้เงินครบกลับบ้านก็ต้องมาดูมูลค่า เอ็น เอ วี ณวันว่าอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่กี่บาทนะครับสมมติว่าอยู่สมมติว่า ขาย ไอ พี โอ กองทุนเนี่ยสิบบาทแต่ว่าพอวันที่จะปิดกองอ่ะเป็นสิบห้าบาทเขาก็ก็ก็อาจจะเฉลี่ยคืนแหละแต่ว่าทีเนี้ยการคืนแล้วการคืนไม่ใช่คืนแค่รอบเดียวมันก็จะคืนเป็นล็อตๆไปเช่นคืนสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนคืนสักนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเพราะว่าอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือต้องเอาสินทรัพย์ไปขายทีนี้ถ้าขายแล้วเนี่ยแล้วมันแล้วมันไม่ไม่ได้กำไรหรือว่ามันขาดมันมันขาดทุนตามที่ตกลงกันไว้คุยกันไว้ตั้งแต่กับนักลงทุนนั่นแหละตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงนะครับว่าเฮ้ยทำไมขายไปแล้ว ทำไมมันขาดทุนทำไม ไม่ได้รับเงินตามที่ตกลงกันไว้ก็จะมีปัญหาอันนี้คือเขาก็บอกว่าก็ต้องทยอยขายสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้หรือว่าหุ้นแต่อันนี้ก็ไม่มีหุ้นนะครับมีแต่ตราสารหนี้เขาพยายามก็จะขายออกไปให้เพื่อเอาเงินมาเฉลี่ยให้กับนักลงทุนได้นะครับเขาก็ขอขยายระยะเวลาไปอีกเก้าสิบวัน นะครับในส่วนของตรงนี้ ทีนี้สำหรับกลยุทธ์การลงทุนของผมเนี่ยนะครับก็จะมีก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับก็คือรอ อย่างเดียวเลยก็แบบ ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่า เอ่อมันจะลงไปอีกเปล่าเพราะว่าตลาดก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่า เอ่อใน ระยะเวลาที่ผ่านมาก็จะมี คิว สอง กับ คิว สาม นะครับ ซึ่งระยะที่ผ่านมาเนี่ยผม มีความรู้สึกว่าเออเดี๋ยวรอดูสัก คิว สอง คิว สาม ก่อนดีกว่าอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลาดก็ได้แล้วก็ตลาดหุ้นเราเนี่ย นะครับที่มันขึ้นมาได้เนี่ยมันก็มีอยู่คนเดียวที่ยังซื้อได้นั่นก็คือนักลงทุนสถาบันหรือกองทุนนี่แหละนะครับซึ่งบางคนก็ว่าทำไมสถาบันต้องมาซื้อหุ้นทำไมสถาบันต้องอะไรเงี้ยซึ่ง คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีข้อคิดหลายๆอย่างเช่น กองทุนเขาพยายามพยุงตลาดหุ้นหรือเปล่าไม่ให้ตลาดพังอะไรเงี้ยซึ่งความจริงแล้วเนี่ย มันก็มีเหตุผลหลักๆแล้วที่ผมก็ลองคิดดูว่ามันมันอันนี้แค่ลองคิดดูเฉยๆนะครับว่ามันมีจริงแต่ผมไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่าก็คือว่ากองทุนเองเนี่ยเขาอาจจะพยายามพยุงไว้เพราะว่าถ้าเขาไม่พยุงไว้นะครับแล้วตลาดหุ้นมันตกหรือว่ามันแคชลงมาเนี่ยแล้วนักแล้วนักลงทุนไม่มีความเชื่อมั่นแล้วก็ขายกองทุนตราสารทุน นะครับจากแบงก์หรือจากบจแบบขายแบบหนักมากเลยที่ เหมือน กองทุนตราสารหนี้ที่ผ่านมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการแบบว่าเป็นลูกโซ่หรือโดมิโนก็ได้นะครับผมว่าพอนักลงทุนถอนไปเยอะปุ๊บเขาก็ต้องขายหุ้นพอขายหุ้นเสร็จแล้วปุ๊บราคาหุ้นมันก็จะตกลงไปอีกนะครับซึ่งมันเป็น มันก็เป็นวงจรอย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่านักลงทุนเขาจะมีความเชื่อมั่นที่กลับคืนมาซึ่งผมคิดว่าผู้พวกบลจหรือพวกเอ่อ ผู้จัดการกองทุนหลายหลายใหญ่หรือว่าพวกเอ่อระดับหัวกะทิที่อยู่ในตลาด การเงินหรือตลาดทุนเนี่ยเขาไม่อยากจะให้เกิดสภาพนี้นี่ที่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดสภาพนี้เกิดขึ้นเนี่ย มันหมายถึงว่าระบบการเงินเนี่ยนะครับในตรงนี้มันอาจจะส่งผลเอฟเฟกต์ให้กับคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งที่เขาลงทุนตลาดหุ้นอยู่แล้วแล้วเขา อาจจะมีเวลที่ลดลงแล้วก็สุดท้ายเนี่ย พอกระทบมากๆปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ นักลงทุนขาดความเชื่อมั่นได้ระบบการเงินก็เพราะถ้าระบบการเงินถูกกระทบความเชื่อมั่นปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีคนมาลงทุนการจะสร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้เนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน นะครับผมก็คิดว่าเป็นประมาณนี้แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมก็ยังรอต่อไปนะครับสำหรับ การลงทุนในตลาดหุ้นเพราะว่า ในช่วงสภาวะอย่างนี้ก็ ความจริง มันเป็นช่วงการ ลงทุนที่ค่อนข้างยากนิดนึงในสถานการณ์นี้แบบนี้เพราะว่าสถานการณ์นี้แบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันถูกบิดเบือนด้วย เอ่อเขาเรียกว่าจำนวนเงินหรือว่าจำนวน money supply ที่พิมพ์เข้ามานะครับมูลค่าพื้นฐานที่แท้จริงเนี่ยของตลาดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตลาดสหรัฐเองหรือตลาด เอ่อหุ้น ฝั่งยุโรปฝั่งญี่ปุ่นเองมันถูกขับเคลื่อนด้วยเม็ดเงินแล้วมัน ทำให้มูลค่าของหุ้นเนี่ยมันสูงไปมากกว่าพื้นฐานความเป็นจริงได้คือ หลักการเนี่ยถามว่าหลักการของ วี ไอ เมื่อประมาณสัก สิบ ปีที่ผ่านมาหรือยี่สิบปีหรือยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันสามารถใช้ได้มันก็มันก็ใช้ได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ ไม่ถึงขั้นแบบว่า เอ่อจะเรียกว่าไงดีคือมันคือพอช่วงเวลามันเปลี่ยนไปแล้ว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 เนี่ยบางครั้งเนี่ยการที่เราจะไปแบบว่าไปโฟกัสหรือยึดติดอะไรที่แบบแบบเดิมเนี่ยมันอาจจะ มันอาจจะส่งผลเอฟเฟกต์ให้เรา ตกรถก็ได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีหลักสูตรอีกสูตรอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราไปหานะครับการเติบโตของกำไรหรือ net profit ที่เพิ่มขึ้นนะครับผมก็บาง บางบางครั้งคือถ้า พี อี นี่หกสิบสมมติ นะครับแต่ถ้า เอ่อตัว ของ อัตราการทำกำไร growth เนี่ยมันประมาณ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วทำสามารถทำได้เรื่อยๆเนี่ยผมว่าเออส่วนเนี้ยก็น่าจะก็น่าจะลงทุนเพราะว่า กำไรเนี่ย กับตัว พี อี เนี่ยมันเริ่มมัน มัน ตามมันยัง โดยสูตรการคำนวณนี่ของผมนะมันยังตามทันกันอยู่ นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ P เออการเติบโตกำไรเหลือแค่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ พี อี แบบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ลงทุนนะเพราะว่า อัตราการทำกำไรเนี่ยกับ พี อี เนี่ยมันเริ่มห่างกันแล้วนะครับการที่จะทำให้ตัวกำไรมันตาม พี อี ได้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบ ยากแล้วนะครับยกเว้นว่าจะมีการทำกำไรแบบก้าวกระโดดนะครับในพยายาม สามสี่ ปีข้างหน้าซึ่งผมมองว่าถ้ามันมันไม่สามารถทำได้ธุรกิจไม่สามารถทำได้นะครับผมก็จะรอต่อไปนะครับก็ สุดท้ายนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ ใครอยากให้กำลังกำลังใจผมใครอยากจะฟังคลิปอะไรของผมก็สามารถคอมเมนต์ทางด้านล่างได้นะครับแล้วก็ ใครที่อยู่ห้องไลน์ถามได้อะไรได้ตอบก็ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะครับถ้าตอบไม่ได้ก็จะหาที่ข้อมูลมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนในสภาวะวิกฤตนะครับโควิดนี่แบบนี้แล้วก็ขอให้มีวัคซีนนะครับในการ เอ่อขอให้โลกผลิตวัคซีนให้มัน ใช้งานได้จริงตามที่แบบเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับแล้วก็เศรษฐกิจจะได้กลับมาเดินหน้าได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ